Pracharthai Nhoi ออนไลน์ครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่ชานควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วคือพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวๆงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเลินคลายคนพันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่
จาก CIB นะคะทำกิจกรรมจิตอาสาห่วงใยพี่น้องคนไทย เดินทางปลอดภัยปีใหม่ไทย 2500 นะคะยังมีทางภาคเอกชนนะคะที่ได้มาร่วมด้วยนะคะ มอบให้เลยนะคะแล้วก็ที่ลานศาลาของเรานะคะสวยมากเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ เป็นของที่ระลึกจาก CIB ของเรานะคะ แก้ว CIB แก้วเก็บความเย็นนะคะ แล้วก็หมวก CIB ของเราค่ะ หมวกสีเหลืองเลยนะคะ ขอบคุณที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับ CIB ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญท่านประธานค่ะได้มอบของให้กับ มูลนิธิคนไทยนะคะก็มีส่วนได้สงกรานต์ร่วมจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ ส่วนจุดนี้นะคะก็เป็น จากน้องวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา นะคะภายใน ศูนย์อาชีวะขนส่งสามช่วงประชาชน ที่เปิดในเบื้องต้น จุดชีวะขนส่ง เพื่อประชาชนในช่วง